แนวข้อสอบ กฎหมายถามตอบเรียงมาตรา พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่ง ให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของใคร ตอบ รัฐสภา สอง พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้ใช้บังคับเมื่อใด ตอบ มาตรา สอง ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา สาม การฟ้องร้องในกรณีที่เกิดละเมิดขึ้นแก่เอกชน โดยเจ้าหน้าที่รัฐได้ปฏิบัติไปตามหน้าที่ผู้เสียหายจะฟ้องร้องต่อใครได้เพื่อชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตอบ มาตรา ห้า ฟ้องหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่สังกัด สี่ การกระทำละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใด ให้หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิด ตอบ มาตรา ห้า กระทรวงการคลัง ห้า ถ้าการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ใครมีหน้าที่ต้องรับผิด ตอบ มาตรา หก เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดในการนั้นเป็นการเฉพาะตัว ผู้เสียหายฟ้องเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง แต่จะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ หก ในกรณีที่ผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐ ถ้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นต้องร่วมรับผิด ต้องดำเนินการตามข้อใด ตอบ มาตรา เจ็ด หน่วยงานของรัฐขอให้ศาลเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นคู่ความร่วมได้ เจ็ด ถ้าศาลพิพากษายกฟ้อง เพราะเหตุที่หน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกฟ้องมิใช่ผู้ต้องรับผิด ให้ขยายอายุความออกไปกี่เดือน ตอบ มาตรา เจ็ด ขยายออกไปถึง หก เดือน นับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด แปด หน่วยงานของรัฐมีสิทธิเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ในกรณีใด ตอบ มาตรา แปด ถ้าเจ้าหน้าที่ได้กระทำการนั้นไปด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เก้า สิทธิเรียกร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามข้อ แปด จะมีเพียงใด ให้คำนึงถึงสิ่งใด ตอบ มาตรา แปด ให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำ และความเป็นธรรมในแต่ละกรณีเป็นเกณฑ์ โดยไม่ต้องใช้เต็มจำนวนของความเสียหายก็ได้ สิบ ถ้าการละเมิดเกิดจากความผิด หรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวม ให้ดำเนินการตามข้อใด ตอบ มาตรา แปด ให้หักส่วนแห่งความรับผิดดังกล่าวออกด้วย สิบเอ็ด ในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคน ให้ดำเนินการตามข้อใด ตอบ มาตรา แปด มิให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับ และเจ้าหน้าที่แต่ละคนต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของตนเท่านั้น สิบสอง ถ้าหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย สิทธิที่จะเรียกให้อีกฝ่ายชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กำหนดอายุความกี่ปี ตอบ มาตรา เก้า อายุความหนึ่งปี สิบสาม หากเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ แต่มิได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ให้บังคับตามกฎหมายใด ตอบ มาตรา สิบ ให้บังคับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สิบสี่ สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ตามข้อ สิบสาม ให้มีกำหนดอายุความกี่ปี ตอบ มาตรา สิบ อายุความสองปี นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐรู้ถึงการละเมิด และรู้ตัวเจ้าหน้าที่ สิบห้า ผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน และกรณีที่หน่วยงานของรัฐเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ต้องรับผิด แต่กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วเห็นว่าต้องรับผิด สิทธิเรียกร้องนั้นกำหนดอายุความกี่ปี ตอบ มาตรา สิบ กำหนดอายุความหนึ่งปี นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง สิบหก ในกรณีที่ผู้เสียหายไม่พอใจในผลการวินิจฉัยของหน่วยงานของรัฐ ก็ให้มีสิทธิร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ภายในกี่วัน ตอบ มาตรา สิบเอ็ด ภายใน เก้าสิบ วัน นับวันที่ตนได้รับแจ้งผลการวินิจฉัย สิบเจ็ด หน่วยงานของรัฐพิจารณาคำขอที่ได้รับจากข้อ สิบเจ็ด ให้แล้วเสร็จภายในกี่วัน ตอบ มาตรา สิบเอ็ด ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สิบแปด หากหน่วยงานของรัฐพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในกำหนด ให้ขยายระยะเวลาในการพิจารณาออกไปได้อีกไม่เกินกี่วัน ตอบ มาตรา สิบเอ็ด ขยายออกไปได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สิบเก้า ให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีระเบียบเพื่อให้เจ้าหน้าที่ซึ่งต้องรับผิดตามมาตรา แปด และมาตรา สิบ สามารถผ่อนชำระเงินที่จะต้องรับผิดได้ โดยคำนึงถึงสิ่งใด ตอบ มาตรา สิบสาม คำนึงถึงรายได้ ฐานะครอบครัว และความรับผิด และพฤติการณ์แห่งกรณีประกอบด้วย ยี่สิบ เมื่อได้มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้น ให้มีผลตามข้อใด ตอบ สิทธิร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามมาตรา สิบเอ็ด ให้ถือว่าเป็นสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ยี่สิบเอ็ด ใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ตอบ มาตรา สิบห้า นายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดที่หัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งมีกี่คน ตอบ มีไม่เกินกว่า ห้า คน ยี่สิบสาม ใครเป็นผู้รับสนองพระราชบัญญัตินี้ ตอบ นายบรรหาร ศิลปอาชา นายกรัฐมนตรี ความภูมิใจที่สุดในชีวิต คือการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คนรอบข้างเชื่อว่าคุณไม่มีวันที่จะทำได้ ขอบคุณค่ะ